ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ทางออกของฮีโร่ คริสพูดกับร็อบว่าเลิกเล่นตลกได้แล้วมาหลบหลังก้อนหินกับเรา ร็อบบีตอบว่าผมมั่นใจจริงๆ ลืมมันไปซะถ้าเจ้าอยากลองก็ลุยเลยถ้าคุณทำให้ตัวเองอับอายในภายหลัง ฉันก็ไม่สน คริสพูดกับบาทหลวงในทีมของพวกเขา จับตาดูผู้ชายคนนี้ให้ดีถ้าเขาหลงเสน่ห์ก็รีบปัดเป่าซะ นักบวชพยักหน้า คนเหล่านั้นเข้าที่กำบังทิ้งซูโอฟา เอ็กเชอร์ลูและนักเวทไฟจากสกายลาร์กสไตรไว้ข้างนอกพร้อมกับนักบวชสองคน คริสซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินใกล้ๆและแสดงความกังวลต่อกอด้าว่า ฉันเป็นห่วงจริงๆว่านักบวชหนุ่มในทีมของคุณอาจถูกซักคิวบัสควบคุมและลงเอยด้วยการโจมตีพวกเรา นั่นจะเป็นหายนะ กอด้าหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเขาแข็งแกร่งแข็งแกร่งกว่าเรามาก คริสคิดกับตัวเอง การแข็งแกร่งกว่าพวกคุณจะมีประโยชน์อะไร ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้ไหม อย่างไรก็ตามเขาไม่ยอมพูดออกมาดังๆ พวกเขาทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของกิลด์เดียวกัน ดังนั้นเขาจึงต้องการรักษาหน้ากอด้า บาทหลวงจากสกายลาร์กสไตรหยิบถุงน้ำออกมาเทน้ำเย็นใส่หน้าซักคิวบัสแล้วตบหน้าสองครั้งซักคิวบัสค่อยๆตื่นขึ้นและเมื่อเห็นกลุ่มมนุษย์ข้างหน้ามันก็รู้สึกประหลาดใจชั่วขณะ อย่างไรก็ตามความฉลาดของมันไม่ได้ต่ำในสถานการณ์นี้มันไม่ได้ต้านทานทันทีหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งมันก็กระพริบตาไปที่นักบวชและพลังเวทมนต์สีพีชก็พุ่งออกมาจากร่างของมันก่อตัวเป็นรูปหัวใจกลางอากาศและบินไปหานักบวช เวทมนต์รูปหัวใจชนเข้ากับใบหน้าของนักบวชดวงตาของนักบวชแดงขึ้นเล็กน้อยทันทีแต่เมื่อเป็นนักบวชระดับสูงความแดงก็หายไปจากดวงตาของเขาในทันทีแทนที่ด้วยความชัดเจนเขาไม่ได้รับผลกระทบจากเสน่ห์นี้เลย ซักคิวบัสรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยมันตั้งใจทำให้ผู้ชายคนนี้หลงเสน่ห์และทำให้เขาโจมตีผู้หญิงที่อยู่ใกล้เคียงทำให้มันมีโอกาสหลบหนีแต่ไม่คาดคิดว่าชายผู้นี้จะไม่ตกหลุมรักมันดูเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างแน่วแน่ในจิตวิญญาณไม่ตกเป็นเชลยง่ายๆด้วยเสน่ห์ สายตาของมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและจ้องไปที่ร็อบคนผู้นี้ดูค่อนข้างหนุ่มอายุแค่ยี่สิบต้นๆมีผมสีทองและใบหน้าที่หล่อเหลาผู้ชายเหล่านี้มักเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดสำหรับเวทมนต์เสน่ห์ มันกระพริบตาที่ร็อบบีและส่งหัวใจสีชมพูอีกดวงบินไปหาเขา ในขณะนั้นเองคริสที่ซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินรู้สึกกระวนกระวายใจเขากลัวว่าผู้ชายคนนี้อาจถูกควบคุมและเริ่มก่อปัญหาดึงดูดสัตว์ประหลาดตัวอื่นเข้ามานั่นจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นอย่างไรก็ตามเขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าเขาคิดผิด เวทมนต์รูปหัวใจกระทบใบหน้าของร็อบบีและแตกเป็นเสี่ยงๆทันทีกลายเป็นอนุภาคแสงเวทมนต์สีชมพูจำนวนมหาศาลที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยดวงตาของร็อบไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยแม้แต่น้อยแทบไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย เขาพูดกับซักคิวบัสอย่างประชดประชันว่าว้าว คุณต้องการให้ฉันตกหลุมรักคุณไหมมันไม่ง่ายอย่างนั้นฉันมีผู้หญิงดีๆมากมายอยู่รอบตัวฉันถ้าฉันจะตกหลุมรักมันคงไม่ใช่กับเธอระวังอย่าตกหลุมรักฉันแทน ซักคิวบัสคริสพฤติกรรมของเขาทำให้คริสและกลุ่มของเขาประหลาดใจอย่างมากพวกเขาคิดว่าแปลก ผู้ชายที่ดูอ่อนไหวต่อมนต์เสน่ห์คนนี้ไม่ได้ตกหลุมรักมันและท่าทางของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างแปลกเป็นไปได้จริงหรือที่เขาพูดเขาถูกห้อมล้อมด้วยผู้หญิงดีๆมากมายเขาจึงไม่สนใจซักคิวบัส นั่นเป็นไปไม่ได้ charm magic เป็นเวทมนต์ประเภทหนึ่งการมีหญิงอันเป็นที่รักย่อมไม่อาจต้านทานได้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรร็อบบีต่อต้านเวทมนต์แห่งเสน่ห์อย่างชัดเจนไม่มีการปฏิเสธว่าคริสและกลุ่มของเขาทำได้เพียงยอมรับว่าพวกเขาไร้ความสามารถและการรับรู้ที่มีต่อร็อบดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนไม่สามารถควบคุมได้ซักคิวบัสจึงรู้ว่าการหลบหนีนั้นสิ้นหวังมันมองดูมนุษย์ตรงหน้าด้วยสายตาหวาดกลัว นักบวชยกไม้เท้าขึ้นและเคาะหน้าผากของซักคิวบัสเบาๆ มีทางผ่านรอยแยกนี้ไปยังเดมอนคิงซิตี้หรือไม่ บอกวิธีไปที่นั่นแล้วเราจะไว้ชีวิตคุณมิฉะนั้นเราจะทุบกะโหลกของเจ้าเดี๋ยวนี้ ซักคิวบัสตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด แต่มันยังคงดื้อรั้นนิ่งเฉยทำหน้าตรง ฉันจะไม่บอกคุณทางผ่านรอยแยกนี้ซับซ้อนเต็มไปด้วยดันเจียน คุณอาจไม่พบเดมอนคิงซิตี้หลังจากค้นหามาหลายเดือนคุณจะต้องเสี่ยงชีวิตอยู่ที่นี่ ต่อสู้กับปีศาจตลอดเวลา และตายจากความเหนื่อยล้าในที่สุด ก่อนที่เราจะตายเราจะฆ่าเจ้าก่อน นักบวชพูดอย่างเย็นชาว่า อย่าถูกล้อกว่าฉันเป็นนักบวชฉันไม่ลังเลเลย ซักคิวบัสโต้กลับ อย่าหลงกลว่าฉันก็เป็นปีศาจเหมือนกัน ฉันจะไม่ทรยศราชาปีศาจ ก่อนที่มันจะพูดจบไม้เท้าของปุโรหิตก็ฟาดลงที่ท้องของมันเสียงดังตุ๊บตุ๊บฟังดูเจ็บปวดทีเดียวร่างของซักคิวบัสขดตัวเหมือนกุ้งสุก เห็นได้ชัดว่าเจ็บปวดรวดร้าว ว้าว ร็อบส่ายหัวข้างๆพวกเขาแล้วถอนหายใจ แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่ก็ยังมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ การทุบตีเช่นนี้ดูโหดร้ายเกินไป ปุโรหิตหันกลับมายักไหล่แล้วพูดว่า ฉันก็ไม่อยากทำเหมือนกัน หลังจากนั้นครู่หนึ่งซักคิวบัสก็ค่อยๆฟื้นตัวจากสภาพขดตัวซึ่งบ่งชี้ว่ามันต้องทนกับความเจ็บปวดอย่างมาก มันหอบอย่างหนักและพูดว่า ต่อให้เจ้าฆ่าข้าข้าก็จะไม่พูดปีศาจไม่ได้ถูกรังแกง่ายๆหรอก ปุโรหิตยกไม้เท้าเตรียมโจมตีอีกครั้ง ทันใดนั้นร็อบเอื้อมมือมาจับแขนของเขาและพูดว่า บัดดี้การใช้การทรมานเพื่อดึงข้อมูลนั้นต่ำมาก เราไม่สามารถรับข้อมูลด้วยวิธีที่เหมาะสมกว่าวีรบุรุษผู้ชอบธรรมได้หรือไม่ ปุโรหิตถามว่าวิธีการที่ชอบธรรม วิธีการอะไร นักมายากลหญิงที่อยู่ข้างๆเขาพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม วิธีที่ถูกต้องหมายถึงการเผาคนทั้งเป็นอย่างนั้นหรือ มีเพียงศาสนจักรแห่งแสงเท่านั้นที่ถือว่าการเผาศัตรูเป็นความยุติธรรม ฉันค่อนข้างชัดเจนว่าความรู้สึกกของค์การถูกเผาทั้งเป็นนั้นแย่มาก เธอยกมือขึ้นและเสกลูกไฟซึ่งยังคงหมุนอยู่ในฝ่ามือของเธอ ทำให้มันดูค่อนข้างน่ากลัว วางลูกไฟไว้หน้าดวงตาของซักคิวบัส เธอหัวเราะ ถ้าคุณไม่พูดฉันจะยัดเจ้าสิ่งนี้ลงคอ ซักคิวบัสตกใจแต่ยังคงส่ายหัวอย่างดื้อรั้นและพูดว่า เอาเลยฆ่าฉันซะ ว้าวเราเจอปีศาจที่เข้าใจการเสียสละและความชอบธรรม ร็อบกล่าว น่าชื่นชมจริงๆตามเส้นทางของวีรบุรุษที่แท้จริง เราควรปล่อยเธอเพื่อความยุติธรรม ทีมของคริสมองหน้ากันสีหน้าของพวกเขาสะท้อนถึงความไม่เชื่อ ร็อบบี้หันไปหาบาทหลวงและพูดว่า เอาละก่อนหน้านี้ฉันแค่ล้อเล่นในทางของฮีโร่ฉันหมายถึงฮีโร่ที่มีบุคลิกที่มีเสน่ห์รุนแรง ซึ่งแม้แต่ผู้หญิงที่เป็นศัตรูก็ไม่ได้ที่จะตกหลุมรัก จากนั้นพวกเขาก็ช่วยเขา เขาตบไหล่นักบวช พี่ชายฉันคิดว่าคุณหล่ออย่าดุมากอ่อนโยนเข้าไว้หากคุณโชคดีซักคิวบัสตัวนี้อาจตกหลุมรักคุณ และจากนั้นเธออาจทำข้อมูลรั่วไหล ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เวสต์ไวซิตี้เป็นเมืองที่สะดวกสบายที่สุด นักบวชพบว่าศีรษะของเขาสั่นจากการสนทนาของร็อบทำให้มันตกหลุมรักฉัน คุณออกจากความคิดของคุณ นี่คือซักคิวบัสสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดอย่าคิดว่าเพียงเพราะมันดูเหมือนมนุษย์ มันมีอารมณ์ของมนุษย์พวกเขาจะไม่มีวันตกหลุมรักมนุษย์ พวกเขาล่อลวงผู้ชายและกินพวกมันเท่านั้น นั่นเป็นเพราะคนทั่วไปไม่มีเสน่ห์พอ ร็อบบี้ตอบ ตราบใดที่คุณหล่อพอแม้แต่ซักคิวบัสก็ยังตกหลุมรักคุณ และจากนั้นเธอก็จะทำทุกอย่างที่เธอรู้ ไร้สาระ อย่าเสียเวลาเลย บาทหลวงโต้กลับ การบังคับให้ข้อมูลออกมีความน่าเชื่อถือมากกว่า อย่างไรก็ตามฉันขอเตือนคุณว่าเมื่อพูดถึงซักคิวบัส ให้ใช้สรรพนาม มัน ไม่ใช่ เธอ ความแตกต่างมีความหมายที่แตกต่างกัน ในภาษาแกรนสัตว์มักจะเรียกว่า มัน ในขณะที่มนุษย์จะใช้ ชี ทำให้ความแตกต่างค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นในพริบตานักบวชจับได้ว่าร็อบใช้ภาษาผิดพลาด ร็อบทำได้เพียงยกมือยอมแพ้ ก็ได้โอเค ดังนั้นคุณจึงยอมรับว่าคุณไม่หล่อพอที่จะทำให้ซักคิวบัสที่ชั่วร้ายตกหลุมรักคุณ แต่สำหรับฉันมันต่างออกไปดูรูปร่างหน้าตาของฉันสิโดดเด่นจนโลกแตกฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำให้เธอเชื่อฟังตามฉันได้ นักบวช น่าแปลกที่นักมายากลหญิงที่อยู่ข้างๆพวกเขาพูดขึ้นว่า จริงสิคุณหล่อมากจริงๆ ถ้าคุณมีพลังมากกว่านี้อีกสักนิด ฉันอาจจะตกหลุมรักคุณด้วยซ้ำ ผู้หญิงตะวันตกขึ้นชื่อเรื่องการพูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมร็อบบียกนิ้วให้เธอ คุณได้รับมันแต่นักมายากลที่บ้านของฉันอาจจะอิจฉา ทุกคนหันไปมองเอ็กเชอร์ลูกำลังยิ้มอย่างซุกซนไม่แสดงอาการหึงหวงในทางกลับกันซูโอฟาดูอึดอัดเล็กน้อย นักบวชอดไม่ได้ที่จะเหน็บแนม คุณสับสนว่าใครกันแน่ที่ขี้หึง ร็อบบีกล่าวว่า ที เอส พวกคุณไม่เข้าใจเอ็กเชอร์ลูมักจะดูร่าเริงและไร้กังวลดูเหมือนจะไม่เคยอิจฉาหรือแข่งขัน แต่ในความเป็นจริงเวลาแข่งขันเธอค่อนข้างดุทีเดียวในทางกลับกันซูโอฟา ไม่เคยเล่นเกมนั้นเลย เอ็กเชอร์ลูคุณสังเกตไหม ร็อบบี ฉันไม่เห็นการแข่งขันระหว่างคุณกับราชินีเลยเหรอ เฮ้พวกนายโฟกัสกับงานที่ทำอยู่ได้ไหม ซักคิวบัสซึ่งนอนอยู่บนพื้นไม่สามารถทนได้อีกต่อไปและประท้วงว่าจะฆ่าฉันหรือปล่อยฉันไปตัดสินใจอย่างรวดเร็วและหยุดเสียเวลา ร็อบหันไปหาคนอื่นๆ ดูสิมีคนพูดมากเกินไปแม้แต่ปีศาจยังทนไม่ได้เอาละยืนหยัดได้แล้วฉันจะทำให้พวกคุณประทับใจ ทุกคน ร็อบพูดอย่างจริงจังว่า ตอนนี้ซักคิวบัสอยากจะฆ่าฉันแต่หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งเธอจะหมดหวังที่จะรักฉัน ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้หยุดพูดเรื่องไร้สาระ ซักคิวบัสหัก เอาละฉันจะไม่พูดอะไร ร็อบบีหันไปหาซักคิวบัสอย่างรวดเร็วและแสงสีม่วงก็ส่องออกมาจากเขา เขาเอื้อมมือไปแตะเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีม่วงบนหน้าผากของซักคิวบัส ร่างของซักคิวบัสแข็งทื่อจากนั้นหัวใจสีพีชจำนวนมากก็โผล่ออกมา หมุนวนรอบหน้าผากของเธอทัศนคติของเธอที่มีต่อร็อบเปลี่ยนไปในทันที กลายเป็นความเคารพและหลงใหลเธอยิ้ม คำสั่งของคุณคืออะไร แค่บอกฉันแล้วฉันจะช่วยให้คุณทำมันให้เสร็จ ร็อบบีตบหัวของเธอและหัวเราะเบาๆ เราจะไปที่เดมอนคิงซิตี้ได้อย่างไร ซักคิวบัสชี้ไปที่ทางเดินที่ซับซ้อนและวุ่นวายภายในรอยแยก เข้าไปในทางเดินนี้เดินไปข้างหน้าสองสามไมล์แล้วเข้าไปในถ้ำธรรมชาติมีแปลงเพาะเห็ดใต้ดินไปทางขวาของหย่อมเห็ดใช้ทางแยกขวาแล้วไปต่อ เธอเดินเตร่ไปเรื่อยๆให้คำแนะนำอย่างละเอียดมากกว่าสมาชิกคณะกรรมการเพื่อนบ้านที่กระตือรือร้นเสนอเส้นทาง ทุกคน กลุ่มของคริสประหลาดใจอย่างมาก เกิดอะไรขึ้น ร็อบบีหัวเราะเบาๆ เธอตกหลุมรักฉัน ไร้สาระ คริสไม่สามารถรั้งไว้ได้และกระโดดออกมาจากหลังโขดหินที่ซ่อนอยู่ เป็นไปไม่ได้ แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้ร็อบบีไม่ได้ทำให้ซักคิวบัสตกหลุมรักเขา เขากลับใช้ทักษะของวอลล็อก Demon Pact เพื่อทำสัญญากับซักคิวบัสสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนายกับข้ารับใช้ ซักคิวบัสตัวนี้กลายเป็นที่คุ้นเคยของเขา ด้วยเหตุนี้การแสดงความรักและการเชื่อฟัง แนวคิดของอาชีพวอลล็อกดูเหมือนจะไม่มีอยู่ในโลกนี้ดังนั้นชั้นเชิงของร็อบบีจึงไม่มีใครรู้จัก กลุ่มของคริสมีสีหน้างุนงงในขณะที่ฝ่ายของร็อบยังคงสงบนิ่ง ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะคาดหวังผลลัพธ์นี้ ด้วยการกระดิกสะโพกของเธอซักคิวบัสก็เดินนำหน้าไป กลุ่มของคริสดูงุนงงแต่ณจุดนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตามไป ไม่ว่าพวกเขาจะเข้าใจหรือไม่ก็ตาม พวกเขาก็ต้องยอมรับสถานการณ์นี่คือวิถีของนักผจญภัยในทศวรรษแห่งการผจญภัยพวกเขาได้เห็นเหตุการณ์แปลกประหลาดทุกประเภท ถ้าพวกเขาไม่สามารถเรียนรู้ที่จะยอมรับพวกเขาอย่างใจเย็น พวกเขาคงกลัวจนปัญญาไปนานแล้ว เดินผ่านรอยแยกของรอยแยกโลกใต้ดินได้รับการพิสูจน์แล้วว่ากว้างใหญ่และซับซ้อน เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากมาย ใช้เวลาไม่นานในการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดหลายตัว อย่างไรก็ตามสำหรับนักผจญภัยที่มีประสบการณ์อย่างกลุ่มของคริส การจัดการสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่พวกเขายังไม่เจอสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาก หลังจากเดินไปได้สักพักทุกคนก็เริ่มรู้สึกอิดโรย คริสพูดว่า แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นแสงแดดด้านล่าง แต่ร่างกายของเราก็กำลังประท้วง ดูเหมือนว่าข้างนอกจะเป็นเวลากลางคืนแล้ว เราควรพักผ่อน ร็อบสั่งซักคิวบัสว่า พาพวกเราไปยังสถานที่พักผ่อนที่เหมาะสม ซักคิวบัสนำทุกคนเข้าไปในถ้ำเล็กๆอย่างเชื่อฟังและตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง โดยไม่กล้าจุดไฟแคมป์กลุ่มนั่งล้อมวงกันในความมืดหยิบอาหารแห้งออกมากินคริสและทีมของเขามีอาหารแห้งและน้ำเปล่าเป็นประจำ อย่างไรก็ตามพวกเขาสังเกตเห็นว่าเอ็กเชอร์ลูเทของเหลวที่มีฟองออกมาจากกระติกน้ำของเธอ เธอเทแก้วให้คริสและคนอื่นๆยิ้มขณะที่เธอพูดว่า ลองนี่สิ คริสหยิบถ้วยขึ้นมาจิบดวงตาของเขาเป็นประกาย ว้าว นี่คือโคคาโคล่าในตำนาน ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้จากนักผจญภัยแห่งอาณาจักรแกรนเท่านั้น นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ชิมมันแอลมันวิเศษมาก พวกเขาบอกว่ามันถูกวิจัยและสร้างโดยก็อดฟาเธอร์ในเมืองเวสวินเอง ปัจจุบันมีเพียงนักเล่นแร่แปรธาตุของราชวงศ์แห่งเวสไวซิตี้และอาณาจักรแกรนเท่านั้นที่รู้วิธีสร้างมันขึ้นมา เขารีบส่งถ้วยให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว สมาชิกในทีมอีกสี่คนต่างจิบ และพวกเขาทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ อันที่จริงโคคาโคล่าของเวสไวซิตี้อร่อยจริงๆ จากนั้นกอด้าก็ผลิตลูกกวาดออกมาหนึ่งกำมือโดยนำเสนอรสชาติต่างๆเขาให้คนละสองสามอันหลังจากที่กลุ่มของคริสได้ชิมแล้ว พวกเขาทั้งหมดพบว่าลูกกวาดน่ารับประทาน ด้วยรอยยิ้มพวกเขาเริ่มแสดงความปรารถนาที่จะลงหลักปักฐานในเมืองเวสวินหลังจากเกษียณจากการผจญภัย พวกเขาพูดติดตลอกว่าไปใช้ชีวิตในเมืองเวสวินกันเถอะหลังจากที่เราเกษียณ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่สะดวกสบายที่สุดในปัจจุบัน ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ฉันได้ยินตำนานมากมายเกี่ยวกับเขา กอด้า จิเกะ เอ็กเชอร์ลูและซูโอฟาต่างก็หัวเราะออกมา อันที่จริงแล้วเวสไวซิตี้เป็นเมืองที่สะดวกสบายที่สุดในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามก็อดฟาเธอร์กำลังสร้างเมืองที่ดียิ่งขึ้นในทวีปใหม่ เรียกว่าเมืองซวงชิงเป็นเมืองใหม่ที่วางแผนตั้งแต่ต้น การพัฒนาโดยพื้นฐานนั้นดียิ่งกว่าการพัฒนาของเวสไวซิตี้ตามที่ก็อดฟาเธอร์กล่าวเองสถานที่แห่งนี้จะต้อนรับผู้อพยพจากทุกเชื้อชาติ สีผิวความเชื่อและสัญชาติจากทั่วโลกให้อาศัยอยู่ที่นั่น ในอนาคตสถานที่นั้นอาจยิ่งใหญ่และน่าอยู่อาศัยมากกว่าเมืองเวสวิน แต่ก็นะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะไม่ได้เห็นในชีวิตของเราคริสและคนอื่นๆเต็มไปด้วยความปรารถนาอย่างไรก็ตามนักผจญภัยในฐานะสปีชีส์หนึ่งแม้ว่าพวกเขาจะโหยหาสถานที่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องการตั้งถิ่นฐานที่นั่น ความทะเยอทะยานของพวกเขากว้างไกลและธรรมชาติของพวกเขามีแนวโน้มที่จะพเนจรและการผจญภัย พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าลูกธนูจะแทงเข่า หลังจากที่คริสและคนอื่นๆแสดงความโหยหาพวกเขาก็ได้แต่ยิ้มและบอกว่าต้องรอจนเกษียณก่อนจะไปที่นั่น เมื่อมาถึงจุดนี้คริสนึกถึงอย่างอื่นและอดไม่ได้ที่จะถามว่ายังไงก็ตามกอด้าคุณสามคนทำงานในเมืองเวสวินบ่อย คุณได้พูดคุยกับเจ้าพ่อคนนี้หรือไม่ ฉันเคยได้ยินตำนานมากมายเกี่ยวกับเขา แต่ฉันยังไม่เคยพบเขาเขาเป็นคนแบบไหน เมื่อได้ยินสิ่งนี้กอด้าและคนอื่นๆต้องการชี้ให้เห็นถึงตัวตนของร็อบบีแต่พวกเขาสังเกตเห็นว่าร็อบบีทำตัวเพิกเฉยและหลบเลี่ยงมาตลอด พวกเขาเข้าใจว่าเขาไม่กระตือรือร้นที่จะเปิดเผยสถานะของเขา ดังนั้นพวกเขาจึงถูกบังคับให้รั้งไว้ กอด้ากล่าวว่าเราค่อนข้างคุ้นเคยกับก็อดฟาเธอร์ เอ็กเชอร์ลู่ยิ้มเยาะแน่นอนคุ้นเคยมากฉันเป็นภรรยาของเขา ตะคอกร็อบบี้ที่อยู่ข้างๆพวกเขาพ่นโคคาโคล่าเต็มคำ ทีมงานทั้งหมดของคริสรู้สึกงุนงงอย่างมาก ทุกคนในฝั่งเวสเวสไวซิตี้แข็งไป สองสาม วินาทีเพียงเพื่อได้ยินกอด้าพูดอย่างหงุดหงิดว่าเฮเอ็กเชอร์ลู่อย่าสร้างความสัมพันธ์ เอ็กเชอร์ลู่ตอบว่าไม่ว่าจะประกอบหรือไม่ก็ตามมารอดูกัน คริสกล่าวว่าโอ้มันคือความสัมพันธ์แบบมารอดูกันทำให้ฉันกลัวอยู่ครู่หนึ่งที่นั่นมาโฟกัสที่ประเด็นหลักกันดีกว่าก็อดฟาเธอร์น่าเกรงขามเหมือนที่ตำนานกล่าวไว้จริงหรือ ฉันได้ยินมาว่าเขาต่อสู้กับมังกรดำเพียงลำพังหมุนตัวไปรอบๆและตบหน้ามังกรดำหรือแม้กระทั่งวาดหนวดบนใบหน้าของมังกรดำ ชิคร็อบพ่นโคล่าออกมาอีกคำซูโอฟากระซิบข้างๆพวกเขาว่านั่นไม่เป็นความจริงอย่าฟังเรื่องไร้สาระของกวีเหล่านั้นแม้ว่าก็อดฟาเธอร์จะแข็งแกร่งแต่เขาก็มีการต่อสู้กับมังกรดำค่อนข้างยากด้วยคำพูดของเขาเองเขาแทบจะไม่สามารถยื้อไว้ได้หากการต่อสู้ยืดเยื้อเขาก็จะพ่ายแพ้เช่นกันนั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถฆ่ามังกรดำในครั้งนั้นได้เขาเพียงบังคับให้มันล่าถอยปัจจุบันก็อดฟาเธอร์กำลังทุ่มเททั้งหมดค้นหาแร่ธาตุหายากทุกหนทุกแห่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างอุปกรณ์ชั้นเยี่ยมมากมายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสังหารมังกรดำคริสพูดว่าคุณดูคุ้นๆนะซูโอฟาตอบว่าเพราะข้าก็อยู่ที่นั่นด้วยระหว่างการต่อสู้กับมังกรดำ ประโยคนี้ทำให้นักผจญภัยทั้งแปดอิจฉาทันทีทำให้ดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงไม่ใช่แค่กลุ่มของคริสแม้แต่เอ็กเชอลูและพรรคพวกของเธอก็ยังแสดงอาการอิจฉาริษยา ซูโอฟาพูดต่ออย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นฉันไร้ประโยชน์ในการต่อสู้ครั้งนั้นฉันใช้มีดแทงท้องมังกรได้สองครั้งเท่านั้นแต่ฉันไม่สามารถแม้แต่จะเจาะเกล็ดของมันได้ก็อดฟาเธอร์บอกว่าความเสียหายจากการแทงสองครั้งนั้นคือสองคะแนนฉันถามโง่ๆว่าฉันต้องสร้างความเสียหายมากแค่ไหนเพื่อเอาชนะมังกรดำและ ก็อดฟาเธอร์บอกฉันว่ามันคือ เก้า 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 แต้ม คำพูดนี้ทำให้คริสและคนอื่นๆแทบตกตะลึงคุณพูดอะไรนะซูโอฟาตอบอย่างใจเย็นว่าคุณได้ยินฉันถูกแล้วมังกรดำนั้นทรงพลังมากคริสและคนอื่นๆหลังจากเงียบไปนานคริสยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่จมูกของเขาเองถามว่าด้วยความแข็งแกร่งของฉันคุณคิดว่าฉันสามารถสร้างความเสียหายได้มากแค่ไหนกับมังกรดำตัวนั้นด้วยโล่ทุบตี ซูฟาชำเลืองมองอุปกรณ์มิทริลบนตัวของคริสและพูดว่าอุปกรณ์มิทริลทั้งชุดของคุณเหนือกว่าอุปกรณ์ที่ฉันใช้กับมังกรดำมากยิ่งกว่านั้นความกล้าหาญในการต่อสู้ส่วนตัวของคุณนั้นแข็งแกร่งมากเมื่อพิจารณาทั้งสองปัจจัยแล้วฉันประเมินว่าชิลบาชของคุณสามารถสร้างความเสียหายให้กับมังกรดำได้มากกว่าห้าร้อยแต้มเล็กน้อยคริสจอมเวทไฟที่อยู่ใกล้ๆก็ชี้ไปที่จมูกของเขาเช่นกันแล้วฉันล่ะ ซูโอฟาตอบว่าโดยทั่วไปแล้วความเสียหายทางเวทมนต์จะสูงกว่าทางกายภาพเล็กน้อยในฐานะนักเวทไฟขั้นสูงการระเบิดไฟของคุณน่าจะมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งจอมเวทอัคคีทรุดตัวลงกับพื้นด้วยท่าทางที่ผิดหวังร่างกายท่อนบนของเขาทรุดฮวบไปข้างหน้าคุณกำลังจะบอกว่าพวกเรามือใหม่จะไม่มีวันมีโอกาสต่อสู้กับมังกรดำซูโอฟาส่ายหัวอย่าคิดแบบนั้นกว่าพันนั้นน่าประทับใจจริงๆก็อดฟาเธอร์เคยกล่าวไว้ว่าแม้ว่ามังกรดำจะแข็งแกร่งแต่ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญในโลกนี้ไม่จำกัดจำนวนผู้ที่สามารถจัดการกับมันได้ดังนั้นตราบเท่าที่แต่ละคนทุ่มเทอย่างเต็มที่และเริ่มการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดเราจะร่วมกันกำจัดมังกรดำในที่สุดนอกจากนี้หากคุณเต็มใจที่จะเข้าร่วมการต่อสู้กับมังกรดำก็อดฟาเธอร์จะจัดหาอุปกรณ์คุณภาพสูงให้กับคุณอย่างแน่นอนเมื่อถึงจุดนั้นคุณจะสามารถปลดปล่อยความกล้าหาญในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้คริสเริ่มสงสัย ฉันสวมอุปกรณ์มิทริลอยู่แล้วซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในโลกนอกเหนือจากซาโรไนท์ ก็อดฟาเธอร์ช่วยมอบสิ่งที่ดีกว่าให้ฉันได้ไหม เขาวางแผนที่จะแต่งตัวฉันด้วยชุดอุปกรณ์ซาโรไนท์เพื่อต่อสู้กับมังกรดำหรือไม่ โอ้นั่นคงจะวิเศษมาก มิทริลไม่มีอะไรพิเศษ ซูโอฟากล่าว ก็อดฟาเธอร์กล่าวว่ามีแร่ที่แปลกประหลาดและหายากมากมายในโลกนี้ เราเคยรู้จักมิทริลในระดับสูงสุดเท่านั้น โดยไม่รู้จักแร่ขั้นสูงเหล่านั้นเลย ดังนั้นจึงไม่มีใครเคยสกัดแร่เหล่านี้เพื่อสร้างอุปกรณ์ อย่างไรก็ตามก็อดฟาเธอร์จำพวกเขาได้เขาสอนให้เรารู้จักอาคาไนท์ซาโรไนท์และไททันสตีลใครจะไปรู้ในอนาคตอาจมีสิ่งที่ทรงพลังกว่านี้ก็ได้ ยิ่งคริสและคนอื่นๆฟังมากเท่าไรความชื่นชมที่มีต่อก็อดฟาเธอร์ของพวกเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นราวกับสายน้ำที่ไหลไม่สิ้นสุด พวกเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ หากมีโอกาสในอนาคตเราต้องพบชายชราคนนั้นให้ได้ ร็อบบี้ทำได้เพียงแค่บ่นอยู่ข้างใน เฮ้ ฉันยังไม่แก่เลยโอเค เอาละเรื่องราวการผจญภัยดำเนินไปนานพอสมควรแล้ว ได้เวลานอนแล้ว คริสดูนาฬิกาพบอีกครั้งแล้วพูดต่อ พักผ่อนเถอะจะได้มีแรงไปสำรวจต่อในวันพรุ่งนี้ แต่โลกใต้ดินคาดเดาไม่ได้และเต็มไปด้วยความเสี่ยง เราไม่สามารถนอนหลับพร้อมกันได้ทั้งหมด เราต้องผลัดกันเฝ้าด้วยคนสิบคนเราจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มแต่ละกลุ่มเฝ้ายามสองชั่วโมงในตอนกลางคืน การแบ่งสิบคนออกเป็นสี่กลุ่มนั้นค่อนข้างยุ่งยาก พวกเขาจำเป็นต้องพิจารณาจุดแข็งและให้แน่ใจว่าแต่ละกลุ่มสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ คริสชำเลืองมองร็อบบี้พบว่าเป็นการยากที่จะประเมินความสามารถของเขา เขาไม่แน่ใจว่าจะกำหนดกลุ่มอย่างไร ร็อบดูไม่เหมือนนักบวชที่มีอำนาจจริงๆใบหน้าของเขาดูอ่อนเยาว์และเขามีสีหน้าไร้กังวลแทบจะไม่มีความรู้เรื่องนักผจญภัยทั่วๆไปเลยตลอดการเดินทางโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นเหมือนมือใหม่ ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ฉันจะจัดการกับสิ่งที่น่ารังเกียจนี้ อย่างไรก็ตามคริสรู้ด้วยว่าร็อบสามารถต้านทานเสน่ห์และทำให้ซักคิวบิดตกหลุมรักกับเขาสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่ชัดเจน และไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อน หากขาดความชัดเจนเราไม่ควรคิดว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินไป คริสเดินเข้ามาหาร็อบแล้วกระซิบว่าถ้าจะร่วมมือกับฉันล่ะ ฉันมีประสบการณ์ในการผจญภัยมากขึ้น และจัดการกับปัญหากระทันหันได้ดีขึ้น ถ้าคุณอยู่ในทีมของฉันก็ไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอะไร เออแต่ร็อบลังเล ฉันต้องการดูแลเพื่อนร่วมทีมผู้หญิงสองคนในปาร์ตี้ของฉัน กังวลว่าพวกเขาอาจเผชิญอันตราย คริสยิ้มเยาะ พวกเขาดูแลคุณหรือคุณดูแลพวกเขา หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วร็อบบี้ก็ตอบว่า อืมมันน่าจะเป็นการดูแลซึ่งกันแอละกัน คริสคิดกับตัวเอง แค่เพื่อรักษาหน้างั้นเหรอ ในทีมของคุณคนที่แข็งแกร่งที่สุดควรเป็นนักฆ่าหญิง คุณคงรู้สึกปลอดภัยกว่าเมื่ออยู่กับเธอ อย่างไรก็ตามคริสตัดสินใจที่จะไม่พูดพล่ามเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ สำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่เป็นเรื่องปกติที่จะต้องการร่วมทีมกับสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุด เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและเสนอว่า แล้วเรื่องนี้ล่ะ เรามีกันทั้งหมดสิบคนเป็นผู้หญิงสามคน ในบรรดาสามคนนี้สองคนเป็นผู้ใช้เวทมนต์ทำให้พวกเขาไวต่อการซุ่มโจมตีเรามีกลุ่มใหญ่ขึ้นสำหรับผู้หญิง คุณและนักผจญภัยหญิงสามคนจะรวมกันเป็นทีม นักฆ่านักบวชและนักมายากลสองคนรวมเป็นสี่คนชายหกคนที่เหลือจะจับคู่กันเป็นสามทีม ข้อตกลงนี้ดูสมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาว่าร็อบเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ การมีสมาชิกในทีมหญิงมากขึ้นจะทำให้ปลอดภัยขึ้น น่าแปลกที่ร็อบไม่สามารถหาเหตุผลใดๆมาคัดค้านได้และตามความจริงแล้วเขาก็ไม่ต้องการคัดค้านเช่นกัน การร่วมทีมกับสาวๆฟังดูสนุกกว่า ดังนั้นทุกคนจึงจัดกลุ่มและเริ่มนอนและพักผ่อน อย่างแรกคริสและจิเกะยืนเฝ้าอยู่สองชั่วโมงในขณะที่คนอื่นๆนอนหลับ ถัดมาคือกอด้าและพรานตามมาด้วยนักบวชและมือสังหาร ในที่สุดก็ถึงตาของร็อบบี ซูโอฟา เอ็กเชอร์ลูและไฟเมจิเชียน ทั้งสี่คนนั่งที่ทางเข้าถ้ำจ้องมองไปยังโลกแห่งรอยแยกที่ส่องแสงสีแดงเข้มด้านนอก ทันใดนั้นจอมเวทไฟจำอะไรบางอย่างได้และมองไปรอบๆจากทุกทิศทุกทางที่ร็อบถือ แล้วซักคิวบัสล่ะ มันหนีไปแล้วเหรอ เลขที่ ฉันส่งเธอกลับไปสู่ความว่างเปล่า ร็อบตอบ ความว่างเปล่า นักเวทไฟดูงงงวย ร็อบหัวเราะเบาๆ ปีศาจที่ทำสัญญากับฉันฟังคำสั่งของฉันสามารถเข้าสู่ความว่างเปล่าได้ ฉันสามารถเรียกเธอเมื่อจำเป็นคุณสามารถเข้าใจได้เมื่อเธอกลายเป็นสัตว์อัญเชิญแทนที่จะเป็นปีศาจที่มีอยู่จริงในโลกนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งร่างที่แท้จริงของซักคิวบัสนั้นได้รับการดูแลโดยร็อบแล้ว สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญในความว่างเปล่า ตอนนี้เป็นไปตามกฎของเกมแม้ว่าเขาจะอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้ นักเวทไฟรู้สึกว่าเธอไม่เข้าใจมันนัก แต่พ่อมดไม่เหมือนนักรบที่แข็งแกร่งพวกนั้น มักจะชอบแสวงหาสิ่งที่ไม่รู้จัก ยิ่งเธอเข้าใจน้อยเท่าไหร่เธอก็ยิ่งอยากเข้าใจมากขึ้นเท่านั้น เธอถามต่อไปว่าคุณทำอย่างนั้นได้อย่างไร ร็อบบี้คิดกับตัวเอง ฉันควรอธิบายแนวคิดของวอลล็อกที่นี่หรือไม่ ขณะที่เขาครุ่นคิดเรื่องนี้คิ้วของซูโอฟาก็ขมวดเล็กน้อย เงียบตื่นตัว ทุกคนเงียบลงทันทีจอมเวทไฟผู้ซึ่งถามร็อบอย่างกระตือรือร้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ได้ระงับคำถามของเธอสีหน้าตื่นตระหนกผ่านใบหน้าของพวกเขาซูโอฟาเป็นนักผจญภัยผู้ช่ำชองอย่างแท้จริง โน้มตัวเข้ามาใกล้หูของเธอแม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินอะไรเลยแต่เธอก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของแอสแซสซินนักฆ่าและนักล่ามีทักษะในการตรวจจับศัตรูจากระยะไกล ร็อบก็โน้มตัวเข้ามาฟังอย่างตั้งใจ ในไม่ช้าเขาก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาที่ซูฟาต้องการให้ทุกคนได้ยิน มันเป็นเสียงที่ห่างไกลและแผ่วเบา คนจะพลาดได้ง่ายถ้าไม่ใส่ใจเพียงพอ ถึงกระนั้นซูโอฟาก็สามารถได้ยินมันได้แม้ท่ามกลางเสียงพูดคุยในบริเวณใกล้เคียงน่าประทับใจอย่างแท้จริง หลังจากฟังไปสักพักร็อบก็สังเกตเห็นเสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่หอบและน้ำลายไหล แค่เสียงก็น่าสะอิดสะเอียนแต่ด้วยประสบการณ์การผจญภัยในโลกแห่งความเป็นจริงที่น้อยนิด เขาจึงไม่สามารถระบุประเภทของสิ่งมีชีวิตได้ ซูโอฟาไม่สามารถระบุได้เช่นกันเธอเป็นนักฆ่าที่ได้รับการฝึกฝนทางทหาร เอ็กเชอร์ลูอยู่ในเรือลำเดียวกันนักผจญภัยมือใหม่ มีเพียงนักเวทไฟเท่านั้นที่จำได้ เธอกระซิบ มันเป็นเสียงของสิ่งที่น่ารังเกียจเย็บแผล สิ่งมีชีวิตที่เลวทรามเหล่านี้มักจะน้ำลายไหลในขณะที่เปล่งเสียงหอบอย่างหนัก พวกมันตระเวนไปรอบๆ และเมื่อพบเห็นมนุษย์พวกมันก็จะสับเป็นชิ้นๆแล้วเย็บซากศพไว้บนร่างกายของพวกมันเอง เมื่อได้ยินชื่อร็อบบีก็รู้ว่ามันคือตัวอะไรสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนแบบเย็บแผล หรือที่เรียกว่าความชิงชังแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ไม่น่าเอามาล้อเล่น ดักเบลดก็มีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เช่นกัน พวกมันส่งกลิ่นเหม็นเน่า หมอกพิษ และทำให้ผู้เล่นในบริเวณใกล้เคียงสูญเสียสุขภาพอย่างต่อเนื่อง จอมเวทไฟพึมพำ หวังว่ามันจะไม่มาทางเรา ซูโอฟาและเอ็กเชอร์ลูยังคงค่อนข้างสงบไม่พูดอะไรสักคำเมื่อมีร็อบบีอยู่ใกล้ๆพวกเขาก็ไม่เกรงกลัวสิ่งใด ร็อบบีอดไม่ได้ที่จะถามว่า แล้วถ้ามันมาทางเราล่ะ จอมเวทไฟตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ มันจะตรวจจับเราและเราจะต้องต่อสู้อย่างดุเดือด นี่ไม่ใช่ศัตรูที่รับมือได้ง่าย การต่อสู้จะดังและดึงดูดมอนสเตอร์เข้ามาใกล้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณใกล้เคียงใกล้กับเมืองของเดมอนคิงมันจะค่อนข้างอันตรายดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้หากทำได้ ร็อบกล่าวว่า โอ้ฉันเข้าใจแล้วถ้าซูโอฟาแอบไปข้างหลังแล้วแทงมันด้วยมีดสั้น มันจะไม่ถูกจัดการอย่างเงียบๆเหรอ แทงสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเย็บจนตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว คุณมองโลกในแง่ดีมากเกินไป นักเวทไฟส่ายหัว ด้วยความแข็งแกร่งของเรามันเป็นไปไม่ได้เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นมันจะกลายเป็นการต่อสู้ขนาดใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โอเค ร็อบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากแสร้งทำข้อตกลงโดยพูดว่า หวังว่ามันจะไม่จบลงและอยู่ห่างๆ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในโลกนี้มักจะพัฒนาไปในทิศทางที่ไม่สะดวกที่สุด สิ่งที่คุณต้องการหลีกเลี่ยงมักจะเกิดขึ้น เสียงน้ำลายไหลและหอบอันน่าขยะแขยงของสติชอบอมิเนชันใกล้เข้ามามากขึ้นเห็นได้ชัดว่ามันเข้ามาใกล้ในทิศทางที่ทุกคนอยู่ จอมเวทไฟอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่า ในทางกลับกันร็อบบีพึมพำด้วยน้ำเสียงประชดประชัน อย่ามาที่นี่ได้โปรด ความกังวลใจและการเสียดสีไม่ได้ผล เสียงนั้นดังเข้ามาอย่างรวดเร็วในระยะไม่ถึงห้าสิบหลาจากกลุ่มณจุดนี้ความเป็นไปได้ที่จะถูกสังเกตเห็นค่อนข้างสูง เนื่องจากสิ่งที่น่ารังเกียจเย็บแผลสามารถตรวจจับกลิ่นของมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย จอมเวทไฟกระซิบ ไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องปลุกทุกคนให้ตื่นและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ เธอกำลังจะหันไปเรียกคริสแต่จู่ๆร็อบก็คว้าแขนเธอไว้และกระซิบว่า พวกเขามีวันที่เหน็ดเหนื่อยปล่อยให้พวกเขาพักผ่อนอย่างเหมาะสม ฉันจะจัดการกับสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเย็บนี้ ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉันเป็นนักบวชนักบวชขี้เกียจมาก จอมเวทอัคคีตกตะลึงอยากรู้อยากเห็นขณะที่เธอถามว่า คุณมีแผนจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร คุณจะทำให้มันตกหลุมรักคุณเหมือนซักคิวบัสหรือไม่ โดยส่วนตัวแล้วซักคิวบัสอย่างน้อยก็มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ และคุณก็สามารถจัดการมันได้ด้วยวิธีนั้น แต่การทำตัวน่าสะอิดสะเอียน ตกหลุมรักกับคุณนั่นมัน แปลกเหรอ อย่างไรก็ตามฉันไม่ต้องการให้คนที่น่ารังเกียจมาตกหลุมรักฉัน ไม่เลย ร็อบบีหัวเราะเบาๆด้วยเสียงเบาๆ ฉันไม่ต้องการให้มันตกหลุมรักฉัน จอมเวทไฟถาม แล้วแผนของคุณคืออะไร ร็อบบีตอบว่า ฉันจะต่อยมันให้ตาย จอมเวทไฟ เธอต้องการแสดงความคิดเห็นประชดประชัน แต่เธอไม่แน่ใจว่าควรเริ่มจากทิศทางและมุมใด ผู้พบเห็นร็อบบียืนขึ้นลูบหลังของเขาและเดินออกจากถ้ำเล็กๆที่พวกเขาซ่อนตัวทั้งหมดเข้าไปในรอยแยกที่อาบด้วยแสงสีแดง ก้าวย่างอย่างมั่นใจไปยังสัตว์ประหลาดที่ถูกเย็บ จอมเวทไฟรู้สึกกระอักกระอ่วนและหันไปหาซูโอฟาและเอ็กเชอร์ลูแล้วพูดว่า เฮ้นักบวชของคุณแค่เสี่ยงชีวิตไม่ใช่หรือ คุณจะไปยืนดูเฉยๆอย่างนั้นหรือ เราควรปลุกคริสและคนอื่นๆให้มาเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนนี้ด้วยกันไหม ซูโอฟาและเอ็กเชอร์ลูยังคงสงบสติอารมณ์โดยกล่าวว่าไม่ต้องกังวลมาสนุกไปกับการแสดงกันเถอะปล่อยให้พวกเขาพักผ่อนอีกสักหน่อย นอกจากนี้เราขี้เกียจเกินไปที่จะเข้าไปแทรกแซง จอมเวทไฟ เธอร่ายมนต์ลูกไฟในฝ่ามืออย่างระมัดระวัง พร้อมที่จะขว้างมันได้ทุกเมื่อ เธอยังตัดสินใจว่าถ้ามีอะไรผิดปกติ เธอจะปลุกคริสทันที ร็อบบีเดินอย่างมั่นใจไปที่ด้านหน้าของสัตว์ประหลาดที่เย็บไว้และยืนอยู่บนพื้น สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนอย่างน่าสะอิดสะเอียนจับกลิ่นของมนุษย์ ในทันทีดวงตาสีเขียวขี้โรคคู่นั้นเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เย็บติดกันจากซากมนุษย์ มันจะแยกชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบอย่างกระตือรือร้น โยนส่วนต่างๆของร่างกายเข้าไปในช่องเปิดที่ท้องเพื่อรวมเข้ากับตัวมันเอง สิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจนี้มีสติปัญญาต่ำและไม่ได้ไตร่ตรองว่าทำไมมนุษย์ถึงมาอยู่ในที่ที่อันตรายเช่นนี้ มันส่งเสียงหวีดหวิวอย่างน่าสยดสยอง มันชูแขนขาที่ขาดในมือขวาและพุ่งเข้าหาร็อบ หัวใจของจอมเวทอัคคีเต้นแรงถึงขีดสุด เธอรู้ว่าสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนน่าเกรงขามนั้นน่าเกรงขามเพียงใด แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายสิบหลาแต่ก็มีพลังในการฆ่าร่างกายของมันปล่อยหมอกพิษสีเขียวออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีความเป็นพิษเทียบเท่ากับพิษของหมอแม่มดแห่งอาณาจักรทะเลทราย มันเกินความสามารถของนักบวชระดับสูงที่จะรักษาได้ สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนแบบเย็บปิดเข้าหาร็อบบีหมอกพิษของมันปกคลุมเขาก่อนที่มันจะมาถึงตัวเขาด้วยซ้ำ นักมายากลไฟคิดว่าเขาเป็นนักบวชอย่างน้อยเขาควรจะเสกคาถาล้างพิษใส่ตัวเองในช่วงเวลาแบบนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ร็อบยืนนิ่งไม่ขยับไม่ร่ายเวทใดๆหมอกพิษยังคงอยู่รอบตัวเขาแต่เขาแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่แสดงอาการว่าจะได้รับผลกระทบ เห็นได้ชัดว่าหมอกพิษไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของพิษ หัวใจของจอมเวทอัคคีสั่นสะท้านด้วยความประหลาดใจ ในขณะนี้สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนที่ถูกเย็บพุ่งไปข้างหน้า ใบมีดขนาดใหญ่ที่ถูกตัดขาดของมันเล็งตรงไปที่ใบหน้าของร็อบบีเหวี่ยงลงมาอย่างรุนแรง นักมายากลอัคคีกระโดดด้วยความประหลาดใจกระวนกระวาย ขณะที่เธอกระโดดร็อบบีก็โบกมือแล้วชก ตุบ เสียงอู้อี้ดังก้องเมื่อกำปั้นของร็อบบีซึ่งเร็วกว่าที่ตาเห็นกระแทกเข้าที่หน้าอกของสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน น่าประหลาดใจที่สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาถูกส่งบินไปด้านหลัง กระแทกเข้ากับกำแพงหินสีแดงที่ส่องแสงอยู่ด้านหลัง ค่อยๆเลื่อนลงมาและทรุดตัวลงกระแทกกับมันโดยไม่ขยับเขยื้อน จอมเวทไฟ ร็อบหยิบผ้าออกมาเช็ดกำปั้นและพึมพำในขณะที่เช็ด ให้ตายเถอะฉันไม่ควรอวดดีด้วยการชกสิ่งนี้ มันทำมาจากส่วนต่างๆของร่างกายสกปรกมากกำปั้นของฉันสกปรกมากตอนนี้ฉันควรใช้อาวุธอะไรอะไรก็คงจะดีไปกว่าการชกต่อยเหี้ยเอ๋ย กำปั้นของเขาเปรอะไปด้วยของเหลวสีเขียวแปลกๆซึ่งอาจจะเป็นของเหลวจากศพซึ่งน่าสะอิดสะเอียนจริงๆ เมื่อเห็นเขาหันกลับมาใบหน้าของซูโอฟาและเอ็กเชอร์ลูก็แสดงความตกใจในขณะที่ทั้งคู่โบกมือและพูดว่าอย่าเข้ามาใกล้จนกว่าคุณจะล้างมือเสร็จ จอมเวทอัคคีเหงื่อแตก เฮ้มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่จะได้รับสิ่งนี้เล็กน้อยในการต่อสู้ ฉันได้สัมผัสกับสิ่งที่สกปรกกว่า อย่าหันหลังกลับตอนนี้สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนที่เย็บไว้ได้ลดลงแล้ว มาติดตามกันอีกสักหน่อยและทำให้มันจบลงอย่างสมบูรณ์ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตาย หมัดเดียวไม่สามารถทำลายมันได้ทั้งหมด ร็อบบีหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรหมัดนี้ก็เพียงพอแล้ว เขาใช้เวทน้ำล้างสิ่งสกปรกออกจากมืออย่างหมดจดก่อนจะกลับไปนั่งข้างสองสาว เขายื่นมือให้พวกเขาดมและพูดว่า ตอนนี้สะอาดหรือยัง ลองดมดูสิมีกลิ่นอะไรหลงเหลืออยู่ไหม สองสาวโน้มตัวเข้ามาดมมือของเขาแล้วหยุด คราวหน้าอย่าใช้กำปั้นทุบของสกปรกแบบนี้อีก ร็อบทำหน้าไม่พอใจในเกมการต่อยและเอาชนะแม้แต่สัตว์ประหลาดที่น่าขยะแขยงที่สุดก็เป็นเรื่องปกติ แต่โลกแห่งความจริงนั้นต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขาต้องจำสิ่งนี้จากนี้ไปเพื่อที่เขาจะได้ไม่จบลงด้วยของเหลวกลิ่นแปลกๆบนร่างกายของเขาอีก ขณะที่ทั้งสามกังวลว่ามือของร็อบยังมีกลิ่นอยู่หรือไม่ นักเวทไฟยังคงจับตาดูรอยเย็บที่น่าสะอิดสะเอียนต่อไป ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตาย มันจะลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแม้ว่ามันจะล้มลงก็ตาม เธอกังวลว่ามันจะลุกขึ้นมาซุ่มโจมตีพวกเขา ดังนั้นเธอจึงยังคงระแวดระวังจ้องมองมัน อย่างไรก็ตามขณะที่เธอสังเกตอยู่ครู่หนึ่งสิ่งมีชีวิตก็ไม่ขยับเลยมันนั่งพิงกำแพงหินสีแดงนิ่งสนิท เสร็จแล้วจริงเหรอ จอมเวทอัคคีไม่อยากจะเชื่อเลย เธอเดินเข้ามาด้วยความระมัดระวัง โดยยืนอยู่ห่างประมาณ สิบหก หลาจากสัตว์ประหลาดที่ถูกเย็บเธอไม่กล้าเข้าใกล้โดยตรงเกินไป เนื่องจากสิ่งที่น่ารังเกียจที่เย็บไว้จะปล่อยหมอกพิษในระยะหลายสิบหลาจากบริเวณใกล้เคียง มนุษย์จะได้รับพิษเมื่อเข้าใกล้ ทำให้เป็นอันตรายอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามขณะที่เธอยืนอยู่ในระยะนี้เธอสังเกตเห็นว่าสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนที่เย็บไว้ไม่ได้ปล่อยหมอกพิษสีเขียวออกมาอีก อืม ก้าวไปข้างหน้าอีก สอง สาม ก้าวเธอยืนอยู่ตรงหน้าสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเย็บแผล ตรวจสอบอย่างระมัดระวังสำหรับความประหลาดใจของเธอสิ่งมีชีวิตไม่มีร่องรอยขององค์การมีชีวิตเหลืออยู่เลย มันไม่ได้เป็น อันเดด อีกต่อไปแต่เป็นกองเนื้อที่เน่าเปื่อย หมัดของร็อบบีไม่เพียงฆ่ามัน แต่ยังชำระล้างมันอย่างสมบูรณ์ปลดปล่อยวิญญาณทรมานจำนวนนับไม่ถ้วนที่พัวพันอยู่ภายใน จอมเวทอัคคีตกใจอย่างมากเธอหันกลับมามองร็อบบีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนที่ถูกเย็บไม่ใช่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก มันเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ระดับสูงที่แม้แต่สกายลาร์กสไตรค์ก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดการ โดยต้องใช้การต่อสู้ที่สั่นสะเทือนโลกเพื่อเอาชนะ ถึงกระนั้นร็อบบีก็ปล่อยหมัดเดียวเพียงหมัดเดียว และหลังจากปล่อยหมัดนั้นเขาก็บอกนะว่ามือสกปรกเขาสบายใจมากแค่ไหน เธอรีบเดินกลับไปที่ด้านข้างของร็อบบี ซูโอฟาและเอ็กเชอร์ลูแล้วกระซิบว่าคุณเป็นใครกันแน่ ฉันเป็นนักบวช ร็อบบียิ้มอย่างซุกซน นักบวชขี้เกียจมาก